ดูทิศทางค่าเงินบาทไทยกันบ้างนะคะเปิดตลาดในช่วงเช้านี้ยังอ่อนค่าค่ะ37บาท6สตางค์ถึง15สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐจากปิดตลาดไปเมื่อช่วงวันศุกร์ที่37บาท1สตางค์ถึง3สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐนะคะมาดูราคาทองคำกันหน่อยนะคะราคาทองหลุด 1,300 เหรียญต่อทรอยออนซ์นะคะพยายามจะยืนแต่ยืนไม่ได้สักทีนะคะล่าสุดค่ะ spot ประมาณ 1,292 เหรียญต่อทรอยออนซ์ราคาทองบ้านเรายังคงลงต่ออีกนะคะลงมา100บาทต่อบาททองคำนะคะล่าสุดทองคำแท่งรับซื้อ 19,050 ขายออก 19,150 ส่วนทองรูปพรรณรับซื้อ 18,768 บาทขายออก 19,550 บาทค่ะภาพรวมของทองคำในรอบสัปดาห์นี้สัญญาณการปรับตัวลดลงนั้นยังจะลงต่อไหมนะคะพูดคุยกันค่ะกับประธานเจ้าที่บริหารของบริษัทคลาสสิกโกลด์ฟิวเจอร์นะคะอยู่ในสายกับคุณณัฐฑี จุฑาวรากุลค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะดูสัญญาณของทองคำที่หลุดระดับ 1,300 เหรียญแล้วตอนนี้ความกังวลที่จะลงไปต่อมีมากขนาดไหนคะ
ค่ะสำหรับราคาทองคำตอนนี้นะคะหลังจากที่หลุดแนวรับนะคะที่ระดับ 1,325 เหรียญ US ดอลลาร์ทรอยออนซ์ลงมานะคะก็ถือว่ามีการปรับตัวลงมาแล้วนะคะแล้วก็สัปดาห์ที่แล้วก็มีการลงไปทำ low ที่ระดับ 1,268 เหรียญนะคะก็ต้องบอกว่าภาพรวมตอนนี้ทิศทางราคาทองคำก็ถือว่าเป็นทิศทางขาลงนะคะแล้วก็ถือว่ายังมีโอกาสที่จะปรับลงต่อนะคะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยโอกาสที่จะ rebound ในระยะสั้นก็ยังมีนะคะก็ให้แนวต้านที่ระดับ 1,300 เหรียญแล้วก็ 1,325 เหรียญ US ดอลลาร์นะคะถ้าเทียบเป็นเงินบาทณปัจจุบันก็ตกบริเวณประมาณ 19,200 บาทแล้วก็ 19,400 บาทนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยโอกาสที่จะราคาทองคำทับกลับขึ้นมาบริเวณแนวต้าน 1,325 เหรียญ 1,340 เหรียญบริเวณนี้นะคะก็ยังมีโอกาสที่จะมีแรงขายทำกำไรอยู่นะคะซึ่งระดับ 1,340 เหรียญจะตกเงินบาทที่บริเวณประมาณ 19,550 บาทนะคะแต่ว่าแนวรับของสัปดาห์นี้นะเราให้ที่ระดับ 1,240 เหรียญ 1,220 เหรียญ US ดอลลาร์นะคะที่ระดับประมาณ 18,550 บาท 18,350 บาทบริเวณนี้นะคะแต่ว่าถ้าเป็นนักลงทุนรายวันนะคะก็ให้ดูแนวรับที่บริเวณ 1,265 เหรียญแล้วก็ 1,240 เหรียญ US ดอลลาร์นะคะถ้าเกิดราคาทองคำนะหลุดบริเวณแนวรับที่ระดับ 1,265 ที่ลงมาเกือบทำโลไว้นะคะในสัปดาห์ที่แล้วก็มีโอกาสที่จะปรับตัวลงต่อนะคะแต่ว่า ทั้งนี้ทั้งนั้นในสัปดาห์นี้นะคะอาจจะติดตามตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐที่จะมีการประกาศออกมาทุกวันนะคะแล้วก็โดยเฉพาะวันพุธและวันพฤหัสที่วันพุธจะมีตัวเลข GDP ที่แท้จริงไตรมาส 1นะคะปี 2013 แล้วก็วันพฤหัสก็จะมีตัวจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการว่างงานรายสัปดาห์นะคะตรงนี้ถ้าเกิดว่าตัวเลขสหรัฐนะคะออกมาแย่กว่าที่คาดนะคะก็โอกาสที่ราคาทองคำจะดีดตัว rebound บ้างก็จะมีนะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นกรอบโดยรวมนะคะก็สำหรับนักลงทุนที่ลงทุนใน Gold Futures นะคะก็แนะนำว่าบริเวณแนวต้าน 1,300 เหรียญ 1,325 เหรียญบริเวณนี้นะคะถ้าเกิดว่า ปรับตัวขึ้นไปนะคะก็อาจจะเปิด short position ลงมานะคะแต่ว่าสำหรับนักลงทุนทองคำแท่งระยะยาวนะคะอาจจะ รอดูตอนนี้บริเวณแนวรับที่จะแนะนำว่าจะทยอยสะสมได้ก็อาจจะเป็นบริเวณ 1,265 เหรียญ 1,240 เหรียญ US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์บริเวณนี้นะคะแต่ว่าก็ยังแนะนำเหมือนเดิมว่าทยอยสะสมนะคะแล้วก็เวลาราคาทองคำดีดตัวขึ้นไปบริเวณแนวต้านก็ขายทำกำไรออกมาก่อนค่ะ
ค่ะ ตอนนี้ดูสัญญาณการปรับเป้าราคาทองคำในปีนี้เริ่มมีให้เห็นหลายโบรกแล้วทางคลาสสิกโกลด์ราคามีการปรับเป้าด้วยไหมคะ
ค่ะสำหรับราคาทองคำในตอนนี้นะคะก็มองว่าราคาทองคำในรอบนี้ก็ต้องดูว่าจะมีการปรับตัวไปถึงเท่าไหร่นะคะแต่ว่าหลังจากถ้าเกิดว่าราคาทองคำมีการปรับตัวแล้วก็หยุดการปรับลงแล้วนะคะแล้วก็เริ่มมีสัญญาณการดีดขึ้นก็ยังคาดว่าน่าจะยังไซด์เวย์อยู่ในกรอบ 1,200 เหรียญจนถึง 1,500 เหรียญ US ดอลลาร์ทรอยออนซ์ค่ะ
ค่ะ ได้ค่ะ วันนี้ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณมากครับคุณณัฐฑีครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ มุมมองก็น่าจะเคลื่อนไหว 1,200 ถึง 1,500 เหรียญต่อทรอยออนซ์นะคะ ส่วนแนวรับสำคัญของกรอบสัปดาห์อยู่ที่ 1,240 เหรียญต่อทรอยออนซ์ ส่วนกรอบในระยะสั้น 1,265 เหรียญต่อทรอยออนซ์ ซึ่งเป็น low เดิมของสัปดาห์ก่อนถ้าหากว่าหลุดก็โอกาสลงลึกอยู่นะคะ ส่วนแนวต้านอยู่ที่ 1,325 เหรียญต่อทรอยออนซ์ คือสัญญาณเนี่ยยังน่ากังวลอยู่นะคะก็แนะนำนักลงทุนในระยะสั้นเปิด
ครับ
short position ถ้าหากว่าขึ้นไปชนแนวต้านที่ 1,325 เหรียญ ส่วนนักลงทุนระยะกลางระยะยาวสำหรับทองคำแท่งอาจจะต้องทยอยสะสมแบบตอนที่ทองลงไปก่อน ก็อย่าเพิ่งรีบนะคะ
ใช่ฮะ